ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาวัตถุมงคลนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะก็คือมาให้ อ่าได้ชมแล้วก็เปิดราคานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่า ที่แขวนหน้ารถนะคะเนาะ อันนี้คือจะเป็นหลวงปู่เผือกนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสมุทรปราการนะคะเนาะอ่าพอดีนาคก็ได้เดินทางไปทำบุญนะคะ แล้วนาคก็ เช่าวัตถุมงคลนะคะ ก็คือของหลวงปู่เผือกมาด้วยนะคะเนาะ นาคก็ เช่าบูชากลับมาที่อ่า ที่บ้านนาคนะคะ แล้วนาคก็มาเปิดราคานะคะเนาะอ่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะก็ตามคลิปที่นาคลงแยกไว้แต่ละ อี พี นะคะเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้คือจะเป็นที่แขวนนะคะเนาะเนี่ยค่ะแขวนหน้ารถได้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนี่คือเป็นตัวแขวนเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะ เป็นใบโพ อ่าใบโพหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วสมุทรปราการนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น อักขระยันต์นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทอง แขวนหน้ารถได้เลยนะคะเนาะอันเนี้ย หรือไว้ที่บ้านก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าอ่า เพื่อนๆพี่ๆนะคะ จะสะดวกแบบไหนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ด้านบนนี้จะเขียนว่า อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคะ ลาภยศสรรเสริญสุขนะคะ ลาภยศสรรเสริญสุขนะคะ อายุวันนะ สุขะพละนะคะเนาะด้านบนนะคะ อันนี้นาคก็ได้เช่าบูชาแล้วก็เอามาเปิดราคานะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ เดี๋ยวราคาน่าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่นาคได้เช่าบูชาเก็บ อ่ามาที่บ้านด้วยนะคะเนาะก็คือเช่าบูชาจากวัดนะคะ ที่นาคอ่าไป ไป วัดกิ่งแก้วเมื่อน่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วนะคะเนาะนาคก็ เอาวัตถุมงคลก็กลับมาหลายรุ่นอยู่นะคะเนาะ แต่จริงๆแล้วทุกรุ่นที่นาคเอามาไม่ได้ทันหลวงปู่เผือกนะคะเนาะเพราะว่าหลวงปู่เผือกนี่ ท่านมรณะไปตั้งแต่ เอ่อปีพศ ปี ปีพศสองห้าศูนย์หนึ่งนะคะเนาะ หลวงปู่เผือก ใช่ นี่ค่ะ ตอนที่ท่านมรณภาพก็ อายุได้แปดสิบเก้า ปีนะคะ ตอนที่หลวงปู่เผือกท่านมรณภาพตั้งแต่ปีพศสองห้าศูนย์หนึ่งนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือวัตถุมงคลที่นาคเช่าบูชามาก็คือไม่ทัน ไม่ทันหลวงปู่เผือกนะคะ แต่จะเป็นหลวงพ่ออ่าท่านจัดสร้างขึ้นมาใหม่นะคะเนาะ แต่ นาคก็ได้เช่าบูชา แล้วก็เอามานะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะเนาะ เดี๋ยวราคาน่าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าไม่ยาวมากนะคะเนาะ นาคก็ อ่าเอามาลงแล้วก็มาเปิดราคานะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ อันนี้นะคะจะแขวนหน้ารถหน้าหิ้งได้นะคะเนาะ แล้วแต่ว่าอ่าเพื่อนๆพี่ๆที่เช่าไปแล้วคือจะเอาไป อ่า แบบไหนนะคะ แต่ตรงนี้แล้วเขาก็จะมีเชือกนะคะ ก็คือเป็นเป็นเป็นนี้ก็แขวน แต่ของหน้าก็แขวนไว้ที่หน้ารถนะคะเนาะ ตรงอ่า ที่แขวนพวงมาลัยนะคะ ตรงที่เขาแขวนใน อ่าดอกไม้นะคะเนาะ หลวงปู่เผือกนะคะ สวยงามนะคะรุ่นนี้ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อที่อยู่วัดนะคะ ท่านก็จัดสร้างขึ้นมาใหม่นะคะเนาะ ก็เป็นรูปอของหลวงปู่เผือกตั้งแต่สมัยที่ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ทันหลวงปู่นะคะ อันนี้คือจัดสร้างจัดทำขึ้นมาใหม่นะคะเนาะ